ไปดีกว่านี่ไปอ้ำดีกว่านะฮะนางเอกซุปตาเบอร์หนึ่งของเมืองไทยนะครับก็ไม่กี่วันมานี้ก็เพิ่งเห็นนะฮะเดินสายทำบุญกันยกใหญ่เลยนะครับ
อ่ะอ้ำพัชราภา
อุ้ยรถนางสวยจังเลยรถรถ
แต่ โอ้โหเออรถเออ
อ๋อไม่ใช่รถนางรถนางบางงานอีเวนต์หรือเปล่า
รถอีเวนต์หรือเปล่านะก็ปรากฏว่าไปทำบุญกับก๊วนเพื่อนสนิทนะฮะแต่ไม่เห็นหวานใจคนสนิทอย่างแอมไปทำบุญด้วยนะครับก็คนก็เมาส์มอยกันไปต่างๆนานาสรุปแล้วเนี่ยแอมเนี่ยไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่น
ใช่
นะเออ
นะฮะทีนี้พอเจอปุ๊บเจ้าตัวก็ไปถามเลยบอกว่าช่วงหลังๆนี้ไม่ค่อยเห็นหน้าในงานละครเลยเป็นไปได้ไหมที่หลังจากที่มีข่าวว่าเออรักกันจะแต่งงานกันแล้วจะไม่เล่นละครแล้วอะไรอย่างนี้อ้ำก็บอกว่าเฮ้ยไม่ถึงขนาดนั้น
อุ้ย อืม
คือถามว่าใจก็อยากเล่นไหมอ้ำก็บอกว่าอยากเล่นแต่ว่าในท้ายสุดก็คือถ้ามีแรงไหวถ้าละครดีก็ยังอยากรับเล่นอยู่เรื่อยๆอืมอ้ำว่างั้นนะอ่า
ครับ อืม อ๋อ เออก็คือคือไม่ทิ้งหรอกมันมันอยู่ในคือแหมมาจากวงการบันเทิงแล้วเราคงละครโอ้โหแต่อ้ำสวยจริงๆวันนี้ดูสวยมากเลย
ไม่ทิ้ง เขาสวยตลอดเออเขาสวยตลอด
สวยทุกวันเธอ
เออ
จริงๆ
เออเขาเลี้ยงหมาอยู่ข้างถนนฉันก็เห็นเอาข้าวไปให้หมากินนางก็สวย
เออ
โอ
นางก็
เออ
้
happy
เหรอถ้าถ้า
ไม่แต่ต้องดูนะเพราะว่าละครเรื่องใหม่ที่เห็นบอกว่าจะเล่นเนี่ยคือเพลิงพระนางเนี่ย
อืม อืมอืม
อ่ะ
เหรอ
รับรองว่าฉันว่าแซ่บแล้วเรื่องนี้นะ อ้ำรับละครน้อยเรื่องอะแต่บทดีนะยังไงก็กินไปอีกนานเชื่อฉันเถอะ
อืมอืมอืม อืม
เราบอกตรงๆนะเราอยากเห็นอ้ำเล่นละครแล้วคือ
น่ะ
อืม
คือการที่อ้ำมาให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ว่ายังเล่นละครอยู่เนี่ยเราถือว่าเป็นข่าวดีนะแต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากเห็นก็คือเราอยากเห็นอ้ำเล่นในบทที่แปลกออกไปอ่ะคือที่ผ่านมาเราจะบอกเลยว่าอ้ำเล่นเป็นบุคลิกใกล้กับตัวเองใ
เออ อ๋อ
อืม
อืม
ช่ไหมแต่อย่างเพลิงพระนางเนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเธอเล่นเนี่ยมันจะเป็น character ย้อนยุคแหละ
ฮะ
สมัยก่อนที่ใครเล่นนั้นบทที่อ้ำเล่นไหม
บทอ้ำเล่นชมัยพร
สบายพร
โอ้โห
โอ้ยแล้วชมัยพรตอนนั้นแบบดีมากอ่ะดีมากฮะ
ร้ายกว่าเธออีกเหรอ เล่นดีเล่นบทร้ายกว่าตัวเธออีกเหรอ
เออ
ฉันไม่เคยเล่นฉันไม่เคยเล่นบทฉันเล่นชีวิตจริง
จะมา
อ๋อ
อ่าเหรอ
แค่ชีวิตจริงร้ายเท่านั้นเองบ้าเมา
ไม่อย่างที่บอกไงว่าเราอยากเห็นอ้ำได้รางวัลด้านการแสดงประเภทแบบเจ้าบทบาทอ่ะคือความนิยมอ่ะอ้ำได้ทุกโพลใช่ไหมความฮอตความที่เป็นโบทอ่ะอ้ำได้ทุกโพลแต่เราอยากเห็นอ้ำพัชราภาบนเวที
เออเออ เออ เอออ๋อ เช่นแบบนัก
ที่ได้การแสดงที่แบบเข้ม
เออ
นักแสดงหญิง
ข้นน่ะ
แล้วทำไมเขาไม่เคยได้อ่ะ
ยอดเยี่ยมอะไรเงี้ย
นั่นน่ะ
นะ
หรือไงหรือหรือบทบทไม่ค่อยมีโดด
ปกติไอ้ คือระบบโหวตขวัญใจมหาชนเซ็กซี่ที่สุดไอ้พวกเดียวการโหวตเนี่ยอ้ำ
ใช่
อ้ำได้หมด
ได้มาตลอดอืม
เอาแต่ไม่แน่นะอ่ะถ้าพูดพูดว่าบาปไปนะเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่กรรมการอาจจะมองอ้ำก็ได้
ก็นี่ไง เราถึงบอกไงว่าเราดีใจนะที่มีการบอกว่าเพลิงพระนางนางจะเล่น
เออ เออ
เออ
เออ
นะฮะที่สำคัญคือนางก็ประกาศว่านางจะเล่นละครคือเราเราเห็นว่าอ้ำผ่านช่วงวัยที่เล่นบทโนะเนะมาพอสมควรแล้วยี่สิบ
อื
กว่าตอนนี้ก้าวเข้าไปสามสิบกว่าแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นการอยู่วงการมานานเนี่ยประสบการณ์มันต้องเข้าฝักบ้างแหละฝีมือมันต้อง
ม
อืม
เนี้ยบเราอยากได้อ้ำที่มีโค้ช acting coach ดีๆอ่ะ
อืม
เออ
แล้วก็ทำให้อ้ำพัชราภาเป็นอ้ำพัชราภาที่เป็นนักแสดงเจ้าบทบาทคือเราอยากเห็นความสมบูรณ์แบบของนาง
โค้ชดีๆไปนะถ้าโค้ชดีๆตอนนี้นะไม่ใช่ต้องนะ
ฮะ
ซิโก้ไงโค้ชดีๆ
ซิโก้จริง
ไม่ใช่คนละโค้ช acting coach
ๆเอาละ
เออพวกครูแอลหม่อมน้อยอะไรอย่างงี้ไม่เกี่ยวกับซิโก้ไม่เกี่ยวกันเออเออคนละเออ
เอาละ ไม่เกี่ยวนะไปฟังนางนิดนึงแล้วกันนะเรื่องรับละครอยู่
ไม่ค่ะไม่คือถ้าตราบใดที่ร่างกายยังไหวก็ยังจะรับไปเรื่อยๆค่ะ รับแล้วค่ะรับ
สรุปเล่นใช่ไหมครับเพลิงเพลิงพระนาง
ก็โอ้โหหลายเปอร์เซ็นต์มากก็ต้องเล่นอยู่แล้วอะค่ะเพราะอยากเล่นติดนิดนึงคือต่างจังหวัดอยากจะร้องไห้ <laughs> ก็ต้องไปถ่ายต่างจังหวัดตลอดค่ะ แต่ก็ ที่กำลังกังวลใจก็คือแค่ต่างจังหวัดนอกนั้นอยากเล่นทุกอย่างอยู่แล้วค่ะ